สวัสดีครับผม เช้านี้ที่เมืองพลครับ มาเลาะตลาดเช้าอยู่เมืองพลครับ มาชมกันเลยครับว่าตลาดเช้าเมืองพลสิเป็นจั่งใดครับ ผมบ่ได้มาเลาะนี่กะ 10 กว่าปีแล้วครับผม นี่กะบรรยากาศตลาดเช้าในเมืองพลเนาะครับเนาะ พ่อค้าแม่ค้ากะสิมาซื้อของไปขายครับ กะสิวุ่นวายแหน่จักหน่อยนะครับผม ก็แพ็คใส่ถุงเฮ็ดให้รถพุ่มพวงไปขายแล้วครับนี่ เป็นถุงเป็นถุงเป็นกองจั่งซี้ล่ะครับนี่ โอ้ย บ่ได้มาย่างโดนแล้วเนาะ มันก็เปลี่ยนไปหลายเนาะครับเนาะ ผมมาเช้าโพดบ่ครับ แม่ค้าพ่อค้าก็ยังบ่ทันได้มาขายอยู่ครับ ธรรมดานะครับ ขับรถบ่ไวบ่ช้าครับผม ปกติครับ นี่เป็นเวลาตี 2 กว่าแล้วครับ ตี 2 ครึ่งแล้วครับผม ออกจากกรุงเทพฯก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้วครับผม มาถึงเมืองพลก็ประมาณตี 2 ครึ่งครับผม นิดๆครับ มาเรื่อยๆครับผม บ่ได้ฟ้าวครับ มาชมกันเลยว่ามื้อนี้เฮาสิได้หยังไปบ้านแหน่ครับ ตลาดเมืองพล ตลาดเช้าครับผม ส่วนมากก็สิมีแต่ผักล่ะครับ แนวกินก็บ่ทันค่อยมาลงปานใดครับผม เช้านี้ก็มีแต่ผักอยู่เนาะครับเนาะ ผมมาเช้าโพดครับ พ่อค้าแม่ค้าซื้อไปขายก็สิดีอยู่ครับ ส่วนผมนี่ซื้อไปกินครับผม จักสิซื้อไปหยังหลายแท้บุครับ กินบ่เบิดดอก นี่ก็ผักบุ้งสดๆ ปกติหม่องนี้นี่สิย่างยากเด้ครับ ตะลงตลาดแม่ค้านี่สิวางของเต็มไปเบิดเลยครับ แต่ว่านี่ผมก็มาเช้าคักอีหลีล่ะครับผม ยอมรับ ก็ตีนไก่ทอดล่ะครับ โอ้ เป็นตาแซ่บหอมห่วยๆ อยู่ครับ ใผสนใจก็มาซื้อเด้อครับเด้อ ตลาดเมืองพลครับ มาครับ มาเที่ยวกันเด้อครับเด้อ ไปครับ ไปหาเลาะซื้อของอีกครับ ไปว่าเฮาสิได้หยังครับ ไปชมกันเลยครับผม หลังจากเฮาซื้อของเสร็จแล้วก็สิเดินทางเข้าไปบ้านครับ ออกจากตัวเมืองแล้วครับ บ้านผมนี่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 10 กิโลเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ ไปนี่แหละครับ เส้นทางเข้าบ้านผมครับ ไปชมกันเลยครับ ว่ามันสิเปลี่ยวขนาดใดครับผม บ่เป็นตาย้านดอกครับผม แต่ก่อนเป็นวัยรุ่น ผมก็เลาะประจำครับ เส้นนี่เลาะจนแปนครับผม โอ้ย ทางไปนาครับ จากในเมืองพลมาบ้านผมก็ใช้เวลาบ่ฟ้าวเนาะครับ ใช้เวลา 8 นาทีครับผม จากในเมืองมาบ้านครับผม ที่เห็นภาพเร็วๆ นี่ คือผมบ่ได้ขับเร็วเด้อครับ ผมก่อภาพให้มันเร็วขึ้นครับผม นี่แหละครับ ทางเข้าหมู่บ้านผมครับ จากในเมืองมาสู่หมู่บ้านผมก็สิเปลี่ยวแหน่จักหน่อยครับ แต่ตอนนี้บ่ค่อยเปลี่ยวแล้วครับ เริ่มมีบ้านคนออกทยอยมาอยู่ข้างนอกกันแล้วครับผม บรรยากาศก็ดีครับผม นะครับ เข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับ ก็สิเป็นแบบนี้แหละครับนี่ ซึ่งบ้านผมก็สิเลาะๆ ไปข้างวัดไปทางนี้แหละครับ บ่ได้ไปทางพุ้นเด้อครับเด้อ ทางพุ้นมันอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ นี่ก็ทางเข้าหมู่บ้านผมแหละครับผม มาเยี่ยมมายามก็เบิ่งป้ายดีๆ ครับนี่ เลี้ยวขวามานี่ก็เป็นทางไปบ้านผมเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดล่ะ ผู้คนก็เริ่มตื่นแล้วครับนี่ เริ่มออกมานึ่งข้าวกันแล้วครับ เสียงไก่ขันแล้วครับผม นะครับ ทางเข้าหมู่บ้านผมครับ เป็นจั่งใดล่ะครับ ฝนก็ตกพร้อม โอ้ย ขี่รถมาเบิดคืนบ่เห็นฝน พอเลี้ยวเข้ามาในบ้านเห็นฝนซ้ำ คลิปนี้ก็ขอคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม เดี๋ยวพ้อกัน EP หน้าเนาะครับเนาะ ฮอดบ้านผมแล้วครับ ขอบคุณครับที่นั่งมาเป็นหมู่ครับ เดินทางถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณครับผม